อย่าเป็นทาส ของอายตนะ อายตนะที่สมหวังที่ได้ตามต้องการ ก็บ้าไปอย่างหนึ่ง อายตนะที่ไม่สมหวังไม่ได้ตามต้องการก็บ้าไปอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าทั้งยินดีและยินร้ายยินดีและยินร้ายนะมันเป็นเรื่อง กัดทั้งนั้นยินดีก็กัดแบบหนึ่งยินร้ายก็กัดแบบหนึ่งเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยอย่ายิน ไปยินดียินร้าย เราจงอยู่เหนืออำนาจของสิ่งเหล่านี้ เหนืออำนาจอภิชฌาและโทมนัสอภิชฌายินดีโทมนัสยินร้าย ให้นำออกเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัสนะความรู้ทางธรรมะ อันถูกต้องมันจะนำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัส ไม่เกิดความยินดียินร้ายขึ้นในจิตใจ ก็เลยไม่เป็นทาสของอายตนะ โดยประการทั้งปวง วิชานี้มีแต่พระพุทธเจ้า สอนในพุทธศาสนาที่อื่นมันไม่มี เพราะท่านสอนว่าให้เรียนจากข้างในเปิดมหาวิทยาลัยขึ้นในจิตในใจ ใครควรศึกษา เห็นแจ้งแทงตลอดอยู่ในภายใน มันเรียนที่โรงเรียนข้างนอกไม่ได้เพราะว่าไอ้เรื่องมันอยู่ข้างใน โรงเรียนมันก็อยู่ข้างในจึงต้องเรียนข้างในเรียนภายใน ร่างกายจิตใจ ที่มันรู้สึกอยู่ แก่จิตใจ ไอ้เรื่องที่คุณจะไม่เคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับอายตนะยังอีกมากเลย ยังอีกมากแต่มันเหลือวิสัยที่จะมาพูด หรือมันไม่จำเป็นก็ได้มันจำเป็นอย่างเดียวคือว่าอย่าเป็นทาสทางอายตนะ ทำผิดทางอายตนะก็เป็นนรกอยู่ที่นั่นนะ นรกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของบุคคลผู้ประพฤติผิดทำผิดต่อกฎอิทัปปัจจยตา ถ้าทำถูกต่อกฎอิทัปปัจจยตามันก็เป็นสวรรค์อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่นรกสวรรค์อย่างนี้พระพุทธเจ้าสอน ส่วนนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าที่พูดกันอยู่นั้นมันพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องของพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในอินเดียเขาก็พูดกันอย่างนี้อยู่แล้วท่านก็ไม่ไปแตะต้องไม่ไปขัดคอไม่ไปขัดขวางท่านไม่มีลักษณะที่จะไปขัดคอใคร แต่จะบอกให้รู้ว่านรกสวรรค์ที่แท้จริงคืออย่างนี้